<coughs> สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ตกเข้าเดือน 5สิเข้าหาเดือน 6แล้ว ก็เป็นยามลงไฮ่ลงนา บ้านนี้แม่นิดเราก็กระวนกระวายจมกังวลนำเรื่องเฮ็ดนา เพิ่นว่าเฮียนเพิ่นบ้านเพิ่นนั่นบ่มีผู้พาเฮ็ดนา เฮียนเพิ่นจักเป็นหยังบ่เอาผัวจักคน คันยามเฮ็ดนาปีใดก็จมว่าคิดยากบ่มีคนไถนาให้ คันจ้างเขาก็ว่าบ่ว่างส่วนเขาสิว่างให้ก็4 มื้อ 5 มื้อเขาก็บ่มาไถตามเป้าหมาย ก็เกิดหนหูหนหวยบ่สำบายใจ จมบ่เศร้า ก็เลยอยากถามเบิ่งว่ามันเป็นอีหยังก่อจังบ่พากันเอาผัว
<laughs> นี่จังแม่นเนาะ แม่นี่ก็ได้จังแม่นถามคือบักอันนั้นให้
บักใด
บักอยู่บ้านนั่นนะถามนางน่ะนะ
เอ้า มันวางใดบักอยู่บ้าน
เอามันก็เว้าไปแต่สร้างแต่สร้างนั่นจังมาเห็นพวกไอ้ซุ่มมันเขาตัดหญ้าตัดหยังมันก็แต่ว่ามันก็หังมันว่าดีอยู่ดอกเนาะคันสิหมายถึงเนาะ
เอาจังได๋ว่าเขาว่าเป็นตาสัง
อัน
เว้าเบิ่งกันน่ะ
มันมีความเป็นตาสร้างอยู่เด้มารดา
เป็นจั่งใด
อันมือใดก็สร้าง
เออ
กินเหล้าเมาเมามาสิมาหานางล่ะแม่
เออ ส่งสิมามากสาววันเถาะ
บ่มากดอก
ติ
มันบ่มาก
<laughs> แม่นบ่
แค่บ้านนางนั่นล่ะมันบ่มากดอก
บ่แม่นมันสิอักมักอยู่ติ
เออเห็นเด็กน้อยเขามันจังซี่มันจังซี่มันก็ดีนางว่า
<coughs> เออ
มันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเขาพวกไอ้ยุ่มไอ้หยังเสีย
เออ
จังมวยย่าเนี่ยนำหาบ่ตายจังย่างผัดมาผัดมาเฮ็ดเวียกเออมันจังซี่มันดีแม่นบ่
เออ โอ
บัก้อันนั้นมันบ่มันมันบ่มันมันทางว่ากับคนดี
เออ เออ มันมาว่าอยู่เฮียนเลยติหรือมันเฮ็ดจั่งใด
เอาว่าแต่มันเมาเหล้ามันมาแล้วมันอยู่กลุ่มอยู่ควงเดียวกันเนาะ
เออ
มันก็มามันนั่งกะสินางเล่นอยู่น้ำเฮียนน้ำหยังมันก็สิมาละแม่ย่ามมันเมาเหล้า
เออ เออเออ
คนเมาเหล้ามันเอาหูจักพี่จักน้องเนาะ
เออ
มันก็สิเมาเหล้ามันสิมา
เออ
มันว่าเนาะ
เออ
แม่เน็ต
เออ
มันเอิ้นแม่ใหญ่เด้ วันใดเจ้าสิเอาผัวจักเสียเด้เนี่ย
<laughs> มันว่านั่นนะ
มันว่า
<laughs> มันก็แม่นความมันตัวเนาะ
ก็แม่น
มันถ่าแต่โดนแล้วมันบ่ได้กินลาบงัวจักเที่ยมันก็
มันก็แม่นความมันก็มันก็หวังดีนั่นล่ะเนาะมันเห็นเฮายาก
เออ เออ อืม
เอาแล้วมึงสิมายากนำกูให้กูถามมึงเนี่ยนางก็เลยว่าเนาะว่ากับมัน
เออ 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 เออ
บ่
เออ
ก็บ่ว่าถามแล้วคือเห็นยามบ่เข้าขึ้นเหล่านั่น
เออ
ข่อยเมื่อย
มันว่า
เออมื้อปีใดก็ได้ซอยสุปี มันว่า
<laughs> มันว่ามันเถาะ
จ้าเอามันก็ซอยล่ะพี่น้องคุ้มควงเนาะ
เออ เออ
บ่ซอยแล้วสิเฮ็ดจังไดมึงสิไปอยู่ไสตั้งแต่เช้าปานกิจเก่าน้ำเฮียนกูอยู่แหม
เออ
นางก็ว่ากับมัน
ว่ามันวันเถาะเออ
ก็บ่ละ ก็บ่ได้ว่าตรงนั้นดอกทางนั้นเอา
แต่ว่ามันเว้าทักว่ามีขนาดมันเมาเหล้า
มันทางถืออยู่
เออ
มันก็ถือของมันเป็นบางความเนาะ
โอ้
ปานใดเจ้าสิเอานางก็เลยมึงก็หามาให้กูโลดหันตัวคันมึงอยากให้กูเอาอ่ะ
เออ อืม
แต่ว่าคันขี้เหล้าคือสูกูบ่เอาเด้
ว่ากับมันวันเถอะเออ
เออ คันขี้เหล้าคือสูนี่นะกูสิบอกให้ยายนิดน่ะสิบอกให้ หมดโลก คันบ่มีผู้เศร้ากินเหล้ากูก็สิบ่เอา
ว่ากับมันวันเถอะ
นางก็เลยว่า มันก็หัวเนาะ
เออ
ฝันเอา
มันว่ามัน
พะนะมันว่า
เออ
ฝันเอาไม่ยายนิดเอ้ยผู้ใดดิหัวร่องผู้ใด
เออมันว่ามันเถอะ
อ่ะฝันเอาไม่ยายนิดเอ้ย
เออ
จ้าง เจ้ากะบ่ได้ผู้ใดมันว่า
เออ
คันเจ้าสิว่าจังสันมันว่าก็เป็นตาตั้งสันเด้ก็มีส่วนดีของมันอยู่
มันว่ามันเถอะ เออ โตกันแล้วศูนย์มาสบาย
นั่งก็เลยสูนโอ้ยบักปอบมึงเอ้ยสันดอก
เออ
มันก็คือว่ามันสิเศร้าว่าเนาะ งอแงงอแงมา แต่ว่า โอ้มันบ่ได้ว่าตรงนี้ซะก่อน จ้างเจ้าก็บ่ได้เจ้าหาหมดโลกโลดแม่ยายนิดคันเจ้าสิว่าซุ่มบ่กินเหล้าบ่มีผู้สิบ่ได้กินในผงฝา
เออ เออมันว่ามันเถอะ
มันว่า จ้ามันว่ากะนาง
อืมอืมอืม
มีโพด คันมึงอยากให้กูได้มึงก็หามาให้กูโลดบักไดสิบ่กินเหล้ากูสิเอาแท้
เออ
เอาผัวเนี่ยแม่เฒ่าก็สิเอาว่าแต่มีผู้ใดมาเฮ็ดหน้า
เออ เออเออว่ากับมัน
ก็เลยวาง มันก็ <laughs> ปะนะว่า
<laughs> อยากว่าเนาะ
จ้างกับบ่มีปะนะว่า
เออ
เจ้าหาโลด คันเจ้าว่าจังสัตว์ปะนะว่ามึงหาไม่กูโลดคันมึงอยากได้นั่งก็มันก็เมาเหล้าเส้หน้าเส้หลังเนาะ
อืม เออ
คันเจ้านั่นอยากได้ยี่หลีพุ่น ไปเอาพระสังฆราชพุ่น เอา มึงมาบอกเป็นตาสั่งแท้บักอันนี้นั่งเลยว่า
มันว่า
มันว่าค่ะนั่ง
แล้วพระสังฆราชว่าติ
มึงเป็นเอาพระสังฆราชไปเกี่ยวบักปอบเอ้ยนางวางสิ
เออเพิ่นบวชเป็นพระเป็นเจ้าพอดี
เพิ่นเป็นพระเป็นเจ้าเพิ่นสิมาจับข้อมึงแล้วนางว่า
เออ
บ่ว่าจังสันจังไร ก็มีเท่านั้นตัว
เออ
กูบ่กินเหล้า
กูว่ากินเหล้ามันเนาะ
จ้ะ นางก็เลยว่า โดนไปเลยคิดว่ามันสิแล้วได้มันเซ่แลๆๆมา
เออ
คือจังใดบุญละวะ
เออ
ว่ามันสิว่าหยังแม่นหยังบาดได้เซ่มาหยังอีกบาดนี่นางเลยว่า
เออ
แม่นพระสังฆราช เพิ่นสิกินแล้วบุญเนาะเพิ่นจังมาบวช
มันยังมีความต่ออยู่ติ
มันยังมีความต่ออยู่
มันเกิน
โอ้
เมาปานนั้นมันยังหาแนวมาเปรียบเทียบได้อยู่
จ้ามันจังไหนมันจังคือเห็นขนาดมันเมาๆเนี่ย
เอาอันตัดจักปีแล้วนี่ที่มันว่ามานี่
เอามันบ่ว่าหลายปีเดียวเนี่ย
โอ้มันสิเที่ยวมาว่าอยู่เรื่อยๆว่าแต่มันเมาวันเถอะ
มันก็เที่ยวมาหยอดมาว่ากันนั่งอยู่จังสั่นล่ะ
โอ้
มันว่ามันเหลือใจย่ามเอาเข่าขึ้นเหล่ากับมัน
โตคือบ่ศูนย์ลองเอาให้มันเห็นเบิ่งแหน่
คันมันมีผู้ดีดีดีผู้นั้นคือสิตัดสินใจเอาย้อนหยังมันบ่มีผู้อัน
เออ
บ่มีผู้ใดเฮ็ดอีหยัง
เออไว้เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าให้
คือ สิบ่เอาบ่ล่ะว่าแต่ว่าก็คือก็บ่อยากได้ดอก
เอาคือได้ยินว่ามื้อวานก็น้ำท่วมเฮียนมีแต่แม่ยิงเอาน้ำออกบ่ได้แหม มื้อวานนี่แหม
อันนั่นลาไปนั่นก็เลยไปบ้าน
ไปติมื้อเช้านี่
ไปซั่นตัวไปเบิ่งว่ามันสิท่วมซ้ำใดแต่ว่ามันก็บ่มีแล้วล่ะมื้อเช้าเนี่ย
เออ เออ
เพิ่นว่ามันตกแต่กลางเว้นว่าซั่น
โตไปแก้ปัญหาแบบใดเอาให้ถามมึงเนี่ยโตเป็นผู้อันเป็นน้องหมู่ซุ่มนั่นว่าเพิ่นเฒ่าเพิ่นเป็นใหญ่เป็นพี่แล้วอายุเพิ่นหลายเพิ่นแก้ปัญหาจังซี่บ่ได้นี่โตไปแก้แบบใดฮะนี่น้ำท่วมเฮียนเนี่ยเว้าเบิ่ง
แม่นอีหยังก็อันแนวอันสั้นเนี่ยแนวเคียงดูดน้ำนั่นน่ะนั่งซื้อสองอันอันละ1,600
โอ
นั่ง้ซื้อมาไว้
ได้ปั๊มน้ำ
ไดปั้นน้ำแต่ละ
เออ
อันหลานบักอันไอ้สนองนั่นน่ะ
ตั้งแต่เอิ้นได้ปั๊มน้ำก็เอิ้นบ่เป็น
<laughs>
แม่นอีหยังแนวดูดน้ำ
มันละพานางไปซื้อมาซื้อมันบ่ได้
ว่าก็เพราะมันบอกเอาผัวนั่นตัวเนาะ
บ้านนี้มันสิขุดเป็นหลุมไว้เนาะ
เออ
ย่ามน้ำมันมาก็เลยเอาไดตรงนั้นไปไว้แล้วไปต่อสายไฟใส่เอาใส่ปองอันปองปูนทั้งทึ่งพุ่นแม่จ้า
เออเออเออ
เป็นปองแล้วเดลงพุ่น
ปาด
บ้านนี้อันทางนอกนี่ก็ขุดหลุมคือกันเด้
เออ
ก็เอาเคียงนี่ลงนี่
เออ
เคียงนี่ลงนี่ บ้าน
สูบมัน
สูบออกแล้วบ้านนี้
ตัวเอิ้นไผมาเฮ็ดให้
ให้หลาน
โอ้ที่ไปเมื่อวานนี่ไปแก้ปัญหานี่
บักสนองนั่น อำบอนมันเฮ็ดไว้แล้ว
โอ้เฮ็ดต่อไปแล้ว
แต่ว่านี่ที่ไปเมื่อเช้านี่นั่งปวดไว้
โอ้
นั่งปวดไว้ขันย่ามน้ำมันบ่มีนั่งสิปวดไว้เลยเด้
เออ
เพราะว่ามันก็ว่าน้ำแรงเนาะบ่คิดว่าน้ำสิมาไว้ป่านนี้
เออ
บานนี้ก็เลยว่าเอื้อยอัน เครื่องอันนั้นมันอยู่ใต้นั่นเด้ใต้จักนั่นนั่งเอาไปหันเนาะเพิ่นบ่เห็นก็นั่งสิไปมื้อเช้านั่งไปเอาให้เพิ่นน่ะนี่เด้
อืมอืมอืม โอ้ไปเอาตัวนี้ออกมาให้เพิ่น
จ้า เลยเสียมาให้เอื้อยเฮ็ดนี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นทางเห็นแล้ววันเพิ่นบ่เห็น
เออ เออ
อังแท้เพิ่นหาเห็นอยู่
โอ
เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็เลยไปมื้อเช้าก็ไปใกล้เปียวล่ะ
้ เออ
มันก็เลยแห้งดีอยู่แต่ว่าทางหมองนี่เพิ่นเอาดินทรายใส่ดินทรายนั่งใส่สอบไปแต่ใดวันทอนั่งซื้อมันสิเฮ็ด
โอ้ ใครอยู่ถือว่าบุญหลายอยู่บักนั้นบ่เห็นมื้อเช้า
โอ้ยคันมันมาเห็นมันสิว่ามันอันใดอีกบุ
มันก็สิว่าบ่เอาผัวนั่นแหล้ว
อุ้ย อุ้ยแม่นแม่นอยู่ตัวละไปมื้อเช้าไปเห็นมันเด้
เออ
คันสั้นมันก็สิมาวางสิอยู่เด้เนาะนางคิดว่า
เออ
สมน้ำหนัก <laughs>
บ่เอาผัวบ่เอา
นางคิดว่ามันสิว่ากันนั่งจังซี่อยู่เด้สม้น้ำหนัก
โอ
คันบอกเอาผัว
เออ
เจ้าผัดว่าคันผู้ใดบ่กินเหล้าจังสิเอา เจ้าว่า
อืม
มันก็สิได้ว่า มันก็สิได้ว่าหมดโลกก็บ่มีมันก็สิว่าคือนะคือเก่าล่ะ
เออ นี่ล่ะเนาะเพิ่นว่าคนเฮามันบ่มีแนวพอดี
มันบ่มีแนวพอดีเลย
บ่มีพอดีจักอย่างคันบ่เอาเขาก็ตีว่าบ่เอา
นั่นล่ะ
หานี่คันเอา เขาก็ตีว่าเอา
นั่นล่ะ
นี่ล่ะมันบ่มีแนวพอดี
คันสิมาเอาตอนนี้หางเฒ่าปานนี้ก็สิเอาพัดสิว่าอีกล่ะ
เออ
แม่นบ่ล่ะ
เอาคือจังทรงบ่เฒ่านะบ่แม่นพอสิเอา
เฒ่าปานใดก็เอาผัวอีห่าเอ้ยพัดสิว่า
เออ
นี่ก็อีกความหนึ่งคันเฮาบ่เอาก็ว่า
อืม เออ
เป็นสาวแก่หมด ว่าเด้
เออข้างควร
มันเอาไปตะสั่งค่ะเด้ข้างควร
ไล่ข้ามมาที่เขาว่า
<laughs>
อันนี้เฉียดบ่ที่เขาว่าข้างควรไล่ข้าม
บ่เฉียดมีแต่คือจากหัว
โอ
เอาเขาก็ใส่สื่อมวลให้เนาะเลยว่าไล่ข้ามนี่ดีแต่เด้สุดยอดเด้
้ เออ มันขังได้ไล่ข้าม
จะมันขังถ้าเด้เลยวางสิ
ป้าดซุมือนี่คนสักไล่เขาก็ว่ามันขังเขาจังสักไล่
โอ้ยนางอยากหัวคักจังหัวว่าจันเสาแต่เห็นหน้ามันหัวขวนนางเลยตัว
โอ
เพราะว่าคันย่ามเอาเขาขึ้นเล่ากับไปเอื้อนเอาเขาเด้
้ เออ
ละมาเอาเขาขึ้นเล่าเนี่ย
เออ
ก็ไปเอื้อนเขาหอนเฮียนพุ่นละเขาก็มันบ่มีผู้ใดกันเนาะแล้วเขาก็สิไปเอื้อนเอาหมู่เอาพวกมาเอื้อนมาแล้วก็เอาเขาขึ้นเล่า
โอ้ มันก็เลยจมให้
จะเล่าก็สูงซะแหละ
เออ
เพิ่นว่า
เราสูงสูงซะแล้วว่าติ
เราก็เล่าสูงสูง
<laughs>
เอาขึ้นยากเมื่อยก็เมื่อยบาดซื้อมือนี่มันยังไข่ตัวมันเป็นรถเจียวแม่นบ่
เออ โอ
แต่ตอ้นนั้นนี่แม่นเป็นรถเจียวกะไปหามันคือเก่าล่ะ
หามันคือเก่าให้มันแบกคือเก่าติ
ไปหามันคือเก่า มันแบบคือเก่าก็เลี้ยงเขาตายว่าดอกละว่า
เออ
บ่เลี้ยงเด้
บาดนี้ก็สิหาเขาตากแล้วบัดคันรถเกี่ยวแล้วบัด
เอากะจังน้อยก็
สิมันมาตากอีกคือเก่า
มันก็สิไปหามัน
มันก็สิยากนำอีกคือเก่าดิ
นั่นล่ะมันเลยไปตะยักหัวแต่เด้
โอ
มันสิเซ่ดีแต่เด้มันกินไปเด็กหัวแต่เด้ คันได้กินเหล้า
แต่ว่ามันก็ดีอยู่ดอก มันเว้าถูกหลักอยู่ มันก็บ่ไปผิดไผแม่นบ่
มันบ่ผิดดอกมันกินไปแต่ยักหัว
เออเพียงแต่ว่ามันมาบอกคุ้มเอาผัว <laughs> ก็เป็นสิ่งที่ดีที่มันคุ้มเอาผัว
มันก็เว้าผิดเว้าถูกลงนำกันเนาะ
มันอยากให้เฮาสำบายคันมีผัวมาซอยก็สิง่ายขึ้นคือครอบครัวอื่นเขา
จ้า บ่นั่งก็บ่งึด
มันสิคิดแบบนี้นะ
นั่งก็บ่งึดหยังเด้อันแม่
อืม
นั่งคือว่ามันจังไดจังคือเห็นพระสังฆราช
<laughs> มันบ่มีวังเปรียบ จักสิเปรียบใส่ผู้ใด
แม่นเฮาก็บ่ว่าเด้เนาะฮอดบ่คือเห็นเด้เนาะ
เออ มันจะได้ขึ้นไปพอว่าที่ขนาดมันเมาๆนี่เนาะ
มันจังไดมันจังคือไปพอ บัดนางก็คือว่ามันสิไปแล้วเด้จังไดเซ่แหล่ๆมาเด้มันด่ามันก็เซ่จังซี่เนาะ
เออ
มันก็พอตะนางว่าแล้วมันก็ย่างหนีแล้วบัดนั้นเซ่มาเด้
เออ เออ เออเซ่ต้องเออ
แต่ว่า
<laughs>
ไปตาสั่งเด้ไปตายังหัว
เออ
แต่ว่าไม่ใช่นิดพะนะ
เออ
แม่นหยังนางก็วางสิเนาะ
เออ
แม่นหยังนางว่า มีแต่พระสังฆราชเท่านั้นล่ะ เพิ่นบ่กินเหล้า
เออ
แล้วว่ากันนะแล้วก็เสียไปวันนี้นางก็คิดว่ามันสิไปเลยนางก็เรียนอยู่เฮียนเนาะ
เออ
แต่ว่า คือมันสิกินแล้วบุญเอาเพิ่นจังสิมา <laughs> สิมาบวชพะนะจังได มันจังคือเห็น
มันก็พิจารณาอยู่คำเว้ามัน
มันก็พิจารณาอยู่เนาะ
แต่ว่าพระบางองค์เพิ่นก็กินมาจน ว่าหัวล้าน้ำได้ลาลูกลาเมียไปบวชก็มีบวชแล้วเพิ่นก็ได้รับได้ดี
โอ้คือสิเป็น
คือคันตั้งใจปฏิบัติธรรมเฮาไปตั้งใจตอนใด มันก็ได้ว่าตั้งแต่มีแนวตั้งใจว่าบ้าเออ
ว่าที่มีแนวตั้ง
สิ่งที่นั่นมันชั่วมาแล้ว มันบ่ดีมาแล้วบัดนี้กูสิแก้ไขใหม่กูสิเฮ็ดใหม่นี่เพิ่นก็ดีถมเถไปเด้ นั่นล่ะ คันกกซื่อปลายโคตรนี่มันจังยาก คันกกคดปลายซื่อนี่ บัดตายไปมันก็เพิ่นว่ามันบ่มืดบ่มน สิ่งที่มันผ่านมานั่นมันก็สิเป็นกรรมมาส่วนหนึ่งล่ะ ระยะหนึ่ง แต่บัดครึ่งหนึ่งสิไปหาปลายไปพุ่น คันเฮาเฮ็ดดีไปมันก็ดีไป
ก็ดีเลย
แม่น
ให้เพิ่นว่าซั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนที่ใดเนาะ
นั่นล่ะ มันสิเป็นจั่งซั้น
โอ้
เออ
บักอันนี้มันก็ส่งอยู่เนาะ
คันพูดซั่วตั้งแต่ต้นฮอดปลายมับนั่น
เออฟันเรา
นั่นมันจั่งค่อยมิดสิลีไปเลย เออ
มันสิแม่นอยู่
นี่ล่ะ มันก็เว้า มันก็พิจารณาอยู่ <laughs> ถึงว่ามันสิเว้าจั่งซั้นก็ได้
มันก็ไข่อยู่เนาะ
เออ เออ
ไข่อยู่มันหูจักเปรียบเทียบบ่ นางก็งึดว่าจังไหนมันจังคือเห็นแต่นางก็บ่คือเห็นจักเที่ยเด้
<coughs> เออ โอ้ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ชีวิตแม่หนูนิด แม่หนูนิตยามาอยู่นำรัตนศิลป์ตั้งแต่เป็นสาวส่ำน้อย จนเฒ่าซุมื้อนี่ เพิ่นเป็นบ่ลูกเอาผัวจักคนเฮียนเพิ่น บ่มีผู้เอา จักเพิ่นเป็นอีหยัง เพิ่นจั่งบ่เอาผัว คนก็งึดเบิดบ้านเบิดเมือง แต่ว่าเพิ่นหังมีกว่าหมู่ ข้าวน้ำก็หลาย อันใดก็บ่อึดบ่อยาก ปูปลานาน้ำ เฮ็ดได้จั่งผู้ชายนี่แหม เลี้ยงปูเลี้ยงปลา
สิแม่นบ่มีคู่อยู่ดอก คันมีมันมาแล้วนางคิดว่าจ้ะ นางคิดว่า
นี่ล่ะก็ขอฝากไว้เด้อพี่น้อง เอาไปพิจารณาเบิ่ง คันผู้ใดบ่ทันมีผัวก็ฟ้าวเอา เขาสิมาว่า <laughs> สิมาว่าคือแม่นิด ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นี่เด้อค่ะ คลิปนี้ ที่แม่นิตยาลาวเอาความจริงมาเว้า เป็นชีวิตของลาวโดยตรงเด้นี่ บ่แม่นชีวิตของผู้อื่นว่าซั่นเถาะ แล้วก็เป็นมูลความจริงของลาวที่ลาวเว้าลาวว่าออกมา เอาไปพี่น้องฟังไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ